สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพ้อกับมาดามคำนวณคือเก่าเนาะค่ะในทางช่อง YouTube มาดามคำนวณ Channel แล้วก็มาดามคำนวณ2เนาะค่ะกราบขอบบุญขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามชม ไม่ว่าจะเป็น FC ใหม่ FC เก่าเนาะค่ะ มาดามจะมาวางแนวทางของรัฐบาลไทยจะเป็นของเซียนหนุ่มนะคะ ถ้าใครเป็นแฟนคลับของเซียนหนุ่มจะรู้ดีเนาะว่าของเซียนหนุ่มเข้ายังไงเข้าแบบไหน งวดนี้ก็เข้าไปตรงๆนะคะ 94 แบบไม่ต้องกลับสูตรเต็มนะคะ สูตรเต็ม มื้อนี้ก็มากับสายหมอกสายฝนคือเก่าพ่อแม่พี่น้องตกหมดคืนเมื่อคืนนี่เนาะกว่าจะอัดคลิปได้กว่าจะได้โหลดเนาะเอาเว้าความยากให้ฟังอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องบ่ได้จมเด้อค่ะเว้าสู่กันฟังเนาะค่ะเนาะ <laughs> ก่อนจะไปดูตัวเลขแนวทางของเซียนหนุ่ม เพราะว่าเลขทุกตัวเอามาแค่เป็นแนวทาง เลขไม่มีใครรู้ว่าจะเข้าจะหลุดยังไงก็กราบขอบบุญขอบคุณเซียนหนุ่มเด้อค่ะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง เพราะว่าของเข้าเข้าทั้งรัฐบาลไทยแล้วก็ลาวเนาะค่ะ ของเข้าเข้าลาวไปอีกแล้วนะคะ เริ่มเดินอีกแล้วอ่ะเราไปดู
ค่ะนี่ก็จะเป็นของเซียนหนุ่มนะคะ เป็นจังใดพ่อแม่พี่น้องเป็นจังใด มีไผใดไผตามของเซียนหนุ่มบ่น้อรัฐบาลไทยเข้าอีกแล้วนะคะ ถือว่าเดินดีสุดๆเคียงคู่กับเลขล็อกกิ๊กมาตลอดเนาะ แล้วก็ชอเชษชัยเลขลับนางฟ้านะคะ มาด้วยกันตลอดนะคะ7เซียนดัง4เซียนจะมาบ่อยมากอ่ะ ถ้าใครเป็นแฟนคลับของเซียนหนุ่มเป็นจังใดหมานบ่น้อค่ะหมานบ่น้อรัฐบาลไทยเนาะค่ะ ถ้าใครได้ใครหมานคอมเมนต์มาในเด้อพ่อแม่พี่น้อง คอมเมนต์มาในเด้อค่ะได้บ่น้อได้เบิ่งของเพิ่นบ่น้อเข้าไปเต็มๆนะคะ แต่ไม่ได้ตัวเน้นตัวเจาะเนาะ แล้วก็ มาดูประวัติของเขาหน่อยนะคะ แต่สำหรับ FC เก่าดูกันไปแล้วเนาะค่ะประวัติของเซียนหนุ่มเนาะ ให้ดูแม้กระทั่งตัววิ่งนะคะ จับคู่และตัวรูดเนาะให้ดูหมดเลยนะคะ เอาสี่สันพ่อแม่พี่น้องเฮาบ่ต้องเบิ่งดอกตัวนี้เนาะ มันเสียเวลาเราไปดูว่าที่เขาให้มาในปีนี้มีตัวไหนมั่งดีกว่าเนาะเหมือนกับมาดามให้ดู งวดที่ผ่านมาเนาะ ให้ดูตัววิ่งตัวรูดของเขาไปเลยจะได้แคปหน้าจอเอาไว้เนาะค่ะ แล้วก็จับคู่นะคะ อ่ะบ่เอาทับกันเทียบพ่อแม่พี่น้องลืมพ่อแม่พี่น้องแห่งว่าอย่าฟ้าวทับกันหลายเพิ่นว่าเนาะ งวดนี้เข้าไปที่ 94เนาะค่ะเนาะ เข้าไปที่94นะคะ รัฐบาลไทยออก 606 ล่างออก 94 เนาะ 94 เข้าไปเต็มๆพ่อแม่พี่น้อง ของเซียนหนุ่ม สถิติของเขานะคะ สถิติของเขาเอาแคปหน้าจอเอาไว้พิจารณาชมเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ เพราะว่าของเซียนหนุ่มจะเดินแบบนี้เดินมาหลายงวดติดก็มีเนาะค่ะเนาะ แล้วก็เว้นอยู่งวดสองงวดแล้วก็เข้าอีกนะคะ ถือว่าเดินดีนะ แล้วก็ตัววิ่งตัวรูดจับตามองนะคะ อ่ะ เรามาดูกันว่าเซียนหนุ่มจะให้ตัวไหน สูตรเต็มเข้าไปนะคะ แต่สูตรตัดไม่ผ่านเนาะ ของสูตรตัดเซียนหนุ่มไม่ผ่านต้องกราบขอโทษขออภัย แต่ไม่เป็นไรงวดนี้เราเอาใหม่เนาะค่ะ ทั้งสูตรเต็มและสูตรตัดให้เหมือนเดิมเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าสูตรตัดเข้าบ่อยมากเหมือนกัน อ่ะ เอาดูสูตรเต็มไปก่อนนะคะ สูตรตัดมายังไงแบบไหน เดี๋ยวเราติดตามชมกันต่อไปเนาะ ของเซียนหนุ่มให้มาวันนี้ วิ่งรูดบนล่าง รัฐบาลไทยในงวดวันที่ 16 กันยายน 2567 เซียนหนุ่มให้มา 6 กับ 3 3 ตัว 3 หาง 062 038 760 เอ้า ยังสิมาอีกบ่ 60 เนาะ เอามาอีหลีพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นยังมาวงกลม 60 อีกเสยเด้นี่ 2 ตัว 8 หางก็จะมี 62 63 60 69 32 38 30 39 นะคะ อ้าว อ้าว จับตามองพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ยังเอามาอีกเสยนะคะ 0660 นะ มันออก 06 ไปแล้วมันจะออก 60 บ่ ตัวเน้นตัวเจาะนะคะ ตัวเน้นตัวเจาะ 3 หาง 3 ตัวหางเดียว 3 038 นะคะ 038 2ตัวเน้น4หาง 63 60 38 30เด้อค่ะเอาแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของเซียนหนุ่มเนาะยังไงก็กราบขอบบุญขอบคุณเซียนหนุ่มนะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเด้อค่ะเด้อ เรามาดูสูตรตัดของเซียนหนุ่มหน่อยนะคะ เพราะว่าสูตรตัดไม่ผ่านเนาะของเขาจะเป็นประมาณนี้เนาะเขาเอาตัว รูดคือ1เนาะ ไม่เอา4เนาะค่ะก็เลยหลุดไปแต่สูตรเต็มเข้านะคะ สูตรเต็มเข้า งวดก่อนของเขาเข้าไหมสูตรตัด เข้าเนาะ สูตรตัดก็ไม่เข้าเนาะงวดก่อนเนาะ แล้วสูตรเต็มเข้าไหม ไม่เข้าไม่ผ่านเนาะ แต่เลขล็อกกี้เข้าแต่งวดนี้เข้านะคะสูตรตัดของเขาเข้านะ เว้นอยู่2งวดแล้วนะคะ สูตรตัด2งวดไม่เดินเนาะ จับตามองนะคะว่าจะเป็นยังไงงวดที่ผ่านงวดจะถึงนี่เนาะค่ะ วันที่16ที่จะถึงจะเป็นยังไงจะเข้าจะปังอีกไหมเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวสูตรตัดรอก่อนนะคะสูตรตัดรอก่อน เดี๋ยวลงให้ดูเนาะค่ะเนาะ เรามาติดตามชมว่าของเพื่อนๆมีใครเข้ามั่งเนาะค่ะ ของอเสรีเข้าไปที่สูตรตัดนะคะ ของอเสรีเข้าไปที่สูตรตัด เข้าตรงๆแบบไม่ต้องกลับสูตรเต็มไม่ผ่านเนาะค่ะเนาะ สูตรเต็มไม่ผ่านแล้วก็ของชอเชษชัยเข้าทั้งสูตรตัดและสูตรเต็มนะคะ ของชอเชษชัยเดี๋ยวลงให้นะใครเป็นแฟนคลับชอเชษชัยรอติดตามนะคะ เข้าไปที่06ตรงๆแบบไม่ต้องกลับนะคะถ้าใครเป็นแฟนคลับของชอเชษชัย และตัวตัดนะคะเข้าไปที่60เต็มๆตัวเน้นตัวเจาะเหมือนกันนะคะ รอติดตามชมถ้าใครเป็นแฟนคลับของชอเชษชัยคอมเมนต์เข้ามาเดี๋ยวลงให้เนาะค่ะแล้วก็เลขล็อกกิ๊กนะคะให้เบิ้งคือเก่าเหรอพ่อแม่พี่น้องเพราะว่า เดี๋ยว FC จะว่าเป็นหยังคือเอาของคนอื่นมาเบิ่งอีกแท้คือบ่เบิ่งผู้เดียวให้เบิ่งไปน้ำเนี่ยเนาะค่ะว่าของผู้ใดเขาเนี่ยเนาะเฮาจะได้ตามถูกเนาะค่ะเนาะอย่างเลขล็อกกิ๊กเข้าไปที่94นะคะสูตรตัดนะ แล้วสูตรเต็มของเขาก็เข้าไปนะคะ สูตรเต็มก็เข้าตัวเน้นตัวเจาะเหมือนกันเด้อค่ะเข้าไปที่49นะคะแต่เข้าตัวเน้นตัวเจาะเหมือนกันตัดให้มั่นมากเนาะค่ะเนาะรอนะคะ รอติดตามชม แล้วก็ซองสู่วันก็ผ่านเด้อค่ะ ผู้ใดเข้าไปหลายคนค่ะอีหลีได้อพ่อแม่พี่น้องเซียนมีแต่ผู้เก่งๆทั้งนั้นเนาะ94เข้าไปตรงๆตัวเน้นตัวเจาะด้วยนะคะสูตรเต็มแล้วก็สูตรตับก็ผ่านเนาะ ก็เป็นแต่อยากให้เบิ่งอยู่เด้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะจะได้เอาไว้เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ แล้วก็เข้าไปสู่ตัดค่ะ เอาไว้เป็นแนวทางพ่อแม่พี่น้องเบิ่งไปสักก่อนเนาะค่ะเนาะ ว่าของไผเขาแน่ไผเดินดีแน่น่าติดตามผู้ใดแน่เนาะค่ะสถิติเดินดีบ่เนาะค่ะเนาะ มันต้องมีสถิติเด้พ่อแม่พี่น้องมันต้องมีของเก่าและของใหม่เด้เนาะ ของเก่าก็เอามาเบิ่งนำแหน่ก็บ่โดนบ่หลายดอกค่ะ บ่แม่นลาวพัฒนาได้ของเก่าถิ่มไปเนาะ <laughs> ลาวพัฒนาบอกของเก่าทิ้งไปออกแต่ตัวเก่าเนาะก็บอกทิ้งตัวเนาะแม่นบ่พ่อแม่พี่น้องว่าบ่ อ่ะถ้าใครจะตามของ เซียนหนุ่มอีกครั้งหนึ่งนะคะแคปหน้าจอสูตรเต็มของเซียนหนุ่มให้มาแล้วยังไงก็กราบขอบคุณขอบคุณเซียนหนุ่มเด้อค่ะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงแล้วก็กราบขอบบุญขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามชม ไม่ว่าจะเป็น FC ใหม่ FC เก่าที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะค่ะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเด้อค่ะเด้อคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดีเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ